สวัสดีค่ะ พบกับช่องคุณนายไอเดียกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่องคุณนายไอเดียจะพามาปลูกคุณนายตื่นสาย แล้วก็คุณนายแหวนเพชรนะคะ ซึ่งเขาจะมีวิธีปลูกคล้ายๆกันเหมือนๆกันเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตระกูลไม้อวบน้ำที่อวบมากๆเลยนะคะ เหมือนกันเลยทั้งสองสายพันธุ์เลยนะคะสำหรับการปลูกลงดินนะคะ เราก็จะมูลนะคะ มูลดินขึ้นมายกขึ้นมาสูงๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาระบายน้ำได้ดีนะคะ ส่วนดินเหนียวนะคะ หรือว่าเป็นดินลูกรังดินทรายนะคะ เราก็ต้องใช้มูลวัวนะคะ หรือว่าขี้วัว หรือว่าวัสดุนะคะ ที่เป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ ผสมลงไปนะคะ ทำให้ดินโปร่ง หรือใครจะใช้แกลบดิบแกลบดำขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ เราจะใช้กิ่งพันธุ์คุณนายตื่นสายนะคะ สามสีนะคะ เราถ้าเป็นกิ่งสั้นนะคะ เราไม่ต้องตัดนะคะ เราก็ปลูกลงไปแบบนี้เลยนะคะ สำหรับถ้าเป็นกิ่งยาวๆนะคะ เลื้อยไปแบบนี้เราก็ต้องตัดเป็นท่อนนะคะ หรือว่าเราปลูกลงไปก่อนนะคะ พอให้ดอกเขาบานก่อน เอาดอกไว้ก่อนนะคะ พอดอกเขาโรยแล้วเราก็ค่อยตัดยอดก็ได้นะคะ หนึ่งแปลงเนี่ยกลมๆแบบนี้นะคะ ปลูกลงไปสามต้นนะคะ สามช่อแบบนี้เลยนะคะ คุณนายตื่นสายเขาจะเกิดง่ายนะคะ เขาก็จะ ที่แรกเนี่ยรดน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าฝนตกเนี่ยเราไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ ดูสังเกตดูว่าให้ดินเนี่ยแห้งนะคะ ให้ดินแห้งเลยแล้วค่อยรดนะคะ เนี่ยค่ะ สิบห้าวันเขาจะแตกพุ่มฟูถึงกันแบบนี้เลยนะคะ สำหรับ เชื้อโรคเชื้อรานะคะ เราจะใช้น้ำหมักชีวภาพรกหมูกับน้ำส้มควันไม้เนี่ยผสมกันรดตั้งแต่แรกเลยนะคะ เราก็จะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ ไม่มีมากวนเลยนะคะ ถ้าใครมีน้ำหมักเราก็ใช้น้ำหมักรดเข้าไว้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ช่องคุณนายไอเดียก็ต้องขอกราบสวัสดีไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดี